พูดถึงวันนี้นิดนึงครับ บี จี เจอกับทางด้านของยะโฮเป็นไงคิดว่าวันนี้ผลสกอร์ออกมาเป็นไงครับ
อ่าเล่นในบ้านเราไม่กลัวอยู่แล้วครับ ขอสามแต้มครับ
แต่ยะโฮเขามีเฮเบตตี้ที่กลัวไหมอ่ะ
ไม่กลัวเขามีเฮเวอร์ตี้เรามีธีรศิลป์
นี่
เออศูนย์หน้าอันดับหนึ่งของไทยเออครับผม
มองตรงนี้ก่อนครับกับเกมแรกแน่นอนว่าไปแพ้มา คิดว่าใน เอ ซี แอล ผลงานปีนี้ของ บี จี คิดว่าจะไปได้ไกลแค่ไหน
ก็ ไปได้ไกลน่าจะดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ อาจจะ เข้ารอบได้ เพราะว่า ใน แมตช์แรกเราไปนอกบ้านเรายัง สามารถยิงประตูคู่แข่งได้ วันนี้น่าจะเก็บแต้มสามแต้มได้ครับ ครับผม
อันนี้ผมถามในมุมตัวพี่ อันนี้พี่มาจากที่ไหนเอ่ย
พี่อยู่แฟนบีจีคลองสามครับ
เชียร์มานานยังครับนี้
เชียร์มาตั้งแต่เป็น บางกอกกล๊าส ครับผม
ตั้งแต่คลองหกเลยใช่ไหมครับเนี่ย
ตั้งแต่คลองหกเลยครับ ครับ ตั้งแต่สมัยใส่เสื้อลายเขียว ขาวครับผม
แสดงว่าต้องมีนักเตะที่ชอบแน่ๆเลยใครครับเพื่อนของพี่เนี่ย
อ๋อถ้านักเตะรุ่นแรกๆก็เป็น อ่ารุ่นแรกๆนะครับ ก็น่าจะเป็นตอนนี้เขาแขวนสตาร์ทไปนะครับ อ่าชาตรีชิมทะเลครับผม
ก็เป็นเป็นเป็นโค้ชให้เขาด้วยนะครับอ่าท้ายที่สุดครับให้พี่บอกอะไรถึงนักบอลฝากไปถึงแฟนบอลด้วยว่าให้เขามาดูหน่อย
ครับผม ครับ อ่าถ้ายังไง ในบ้านนัดเยือนของเราขอให้แฟนบีจีมาเชียร์กันเยอะๆนะครับ เพื่อเราจะได้เข้ารอบลึกๆครับผม ครับบีจี